ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีชำระกายวาจาใจด้วยการรักษาศีล ด้วยการถวายทาน ด้วยความปรารถนาที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศล อุทิศผลบุญไปให้บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง และเป็นผู้ที่ปรารถนาจะได้เข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริง อันเป็น <coughs> บุญอันยิ่งใหญ่ อันเป็นผลแห่งการทำให้ตนเองพ้นจากทุกข์เข้าสู่ความเป็นอริยะบุคคล บัดนี้ บรรดาผู้ประเสริฐทั้งหลายได้พากันเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติเข้าสู่การบำเพ็ญเพียร แท้ที่จริงแล้ว ก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าเรานั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรม ที่เคยกระทำกันมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน เราทั้งหลายอาจจะไม่เคยที่ใช้ชีวิตอยู่กับความสำรวมกับการบำเพ็ญเพียร กับการเจริญสติกับการที่จะต้องเป็นผู้บังคับบัญชากายวาจาใจไม่ให้เป็นผู้ที่ปล่อยไปตามกระแสปล่อยไปตามความต้องการและอารมณ์ที่มากระทบนั่นก็เป็นเรื่องยากหลายคนนั้นก็จะอึดอัดคับแค้น ในจิตใจ ว่าทำไมช่างยากลำบากทำไมช่างทรมาน เราไม่เคยถูกใครมา กีดขวางไม่เคยให้ใครมาบังคับไม่เคยที่จะต้องทำ <coughs> อะไร ที่เหมือนกับถูกกดดันแต่ที่จริงแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรที่ใครจะมากดดันไม่ได้มีอะไรที่ใครจะมาบังคับไม่มีใครที่จะมามีผลเป็นการกระทำของผู้สมัครใจเหมือนกับภิกษุสงฆ์ ในครั้งครา <coughs> ที่เข้าสู่พระพุทธศาสนาก็เป็นผู้ที่ต้องมาขอให้พระพุทธเจ้าอนุญาตเพื่อจะเข้ามาอยู่ในศาสนาเพื่อจะเข้าถึงความบำเพ็ญเพียรนี่ก็เป็นกติกาของชาวพุทธจะไม่มีการบังคับบัญชาจะไม่มีการหว่านล้อมจะไม่มีการว่าจ้างจะไม่มีการ <coughs> ให้โทษหรือกล่าวให้เกิดความหวาดกลัววิตกหรือเอาสิ่งใดมาหลอกมาล่อเพราะสัจธรรมความเป็นจริงนั้นต้องเกิดขึ้นกับใจทุกคน ที่ก็เป็นความเป็นมาที่แตกต่างกับต่างลัทธิแตกต่างจากต่างศาสนาที่จะต้องใช้วิธีการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะหว่านล้อมเพื่อให้ผู้คนนั้นเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นสาวกเข้ามาที่จะ เรียนรู้และก็เป็นผู้ที่อยู่ในการบังคับบัญชาบัดนี้ เราทั้งหลายได้มาอยู่สถานที่แห่งนี้หลายคนก็อาจจะเริ่มที่จะเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจนั่นก็แปลว่าทุกคนนั้นกำลังถูกขัดเกลาหลายคนนั้นก็อาจจะไม่สามารถ <coughs> ที่จะทนทานได้บางคนก็ได้แต่คิดได้แต่มีความหวังว่าเมื่ออะไรและจะหาหนทางอะไรให้ได้สบายให้ได้สะดวกกว่านี้ให้ได้เป็นผู้ที่ไม่ต้องยากลำบากทุกข์ทรมานเพื่อให้จะได้ผ่านพ้นอุปสรรคและข้อตกลงนี้ไปได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็คิดหลายคนก็รู้สึกทรมานใจ <coughs> บางครั้งบางคราก็จะเกิดความรู้สึกว่ากำลังถูก <coughs> รังแกด้วยกฎกติกาด้วยข้อบังคับแท้จริงแล้วกฎกติกาข้อบังคับนี้ไม่มีใครที่จะมาเป็นผู้บังคับพระพุทธเจ้าให้เหล่าภิกษุและสาวกทั้งหลายทั้งปวงให้ได้รับความสมัครใจด้วยตนเองว่าเรานั้นจะขอเข้ามาที่จะขัดเกลาตนเองจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตนเองจะเข้ามาที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจไม่เป็นคนที่ปล่อยตัวปล่อยใจเหมือนในยามที่เคยเป็นฆราวาสก็จึงเป็นความ <coughs> ที่ภิกษุสงฆ์หลายคนก็ผ่านพ้นไปได้แต่หลายคนก็เกิดความรังเกียจหลายคนก็เกิดการตำหนิติเตียนว่าข้อบังคับของพระพุทธเจ้ามากมายมหาศาลช่างทำร้ายช่างเป็นผู้ที่ <coughs> ไม่ให้อิสระไม่เป็นอะไรที่เป็นไปเพื่อความผาสุกนั่นก็จึงเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ได้ให้คำความเข้าใจว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาแห่งการเปลี่ยนแปลงศาสนาแห่งการเรียนรู้และศาสนาแห่งการพัฒนา <coughs> การที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อถูกกดขัดเมื่อถูกกดดันถูกบีบคั้นก็จึงเกิดความรู้สึกที่จะต่อต้านและก็ในที่สุดก็จะกลายเป็นการทำร้ายทั้งความ <coughs> อดทนของตนเองและทำร้ายในข้อปฏิบัติที่มีการที่ได้ตกลงกันไว้ต่อ <coughs> แนวทางของการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์บัดนี้หลายคนก็ได้ออกจากที่นี่ไปบางคนก็ประสบผลสำเร็จก็มีความสุขบางคนก็ไม่ประสบผลสำเร็จก็เกิดความทุกข์เกิดความท้อแท้เกิดความเบื่อหน่ายว่ามาเสียเวลามากมายแล้วทำไมถึงไม่ประสบผลสำเร็จไม่เห็นอย่างที่ได้ตกลงกันไว้เลยก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่ใช่แต่มนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ที่จะบังคับบัญชาด้วยการไม่ให้ขยับเขยื้อนด้วยกายและด้วยวาจา นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็อาจจะทนได้ แต่มนุษย์หลายคนนั้นไม่เป็นผู้ที่ควบคุมจิตใจ ปล่อยจิตใจให้เป็นเหมือนดังฆราวาส ปล่อยจิตใจให้เป็นเหมือนกับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในฐานะ <coughs> ผู้ที่ครองเรือนในฐานะผู้ที่ทำมาหากิน มีแต่ความวิตกกังวล มีแต่ความเบื่อหน่าย มีแต่ความทุรนทุราย มีแต่ความปรารถนาที่จะหาความสุขใส่ตัว ทั้งวันทั้งคืนนั้นความคิดนี้ก็ผุดโผล่ขึ้นมา การผุดโผล่ของความคิดนั้นก็คือการทำลายความสงบ การทำลายการบำเพ็ญเพียร การทำลายการปฏิบัติ หลายคนก็บอกว่าก็ฉันก็ไม่พูดอะไรแล้ว ก็ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว แต่ทำไมยังไม่ผ่าน แต่จิตใจของตนเองก็วุ่นวายทั้งวี่ทั้งวัน มีแต่ความ ไม่พอใจ มีแต่การตำหนิติเตียน มีแต่ความอึดอัดคับแค้น มีแต่ความทุกข์ยากลำบากทรมานใจ ทั้งที่ <coughs> หลายคนก็รู้สถานะของการรักษาศีลของการบำเพ็ญเพียรว่าเราจะต้องเป็นผู้อดกลั้นอดทนทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ผู้คนที่ไม่มีธรรมะ ผู้คนที่ไม่ได้รู้ประโยชน์และไม่ได้เข้าใจในแนวทางนั้นก็จะกลายเป็นผู้ทำผิดทำพลาด ทำผิดทำพลาดก็จึงเกิดเป็นเวรเป็นกรรม บางคนนั้นก็ถึงกับปรามาส บางคนก็ถึงกับกล่าวโทษว่า <coughs> เป็นแนวทางเป็นการกระทำที่ไม่ได้มีประโยชน์ เป็นการกระทำที่ไม่ได้เกิดคุณค่าใดๆ มีแต่การเสียเวลา มีแต่การทำให้เสียหาย และก็ไม่ได้ผล นั่นก็แปลว่าหลายคนนั้น เมื่อคิดจะทำอะไรแล้วก็หวังผลอย่าง มากมาย รวมกระทั่งถึงไม่ยอมคิดจะเปลี่ยนแปลงและแนวทางวิธีการ แท้จริงแล้วการบวชการปฏิบัตินั้นก็คือการควบคุมจิตใจของตนเอง จิตใจเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ บางคนนั้นไม่ขยับตัว แต่ไม่ได้หมายความว่าจิตใจสงบ อาจจะเล่าร้อนทุรนทุรายมากมาย เป็นผู้กระสับกระส่าย เป็นผู้ฟุ้งซ่าน เป็นผู้มีแต่ความอาฆาตพยาบาท มีแต่ความรู้สึกที่เป็นอคติ ไม่เป็นอะไรที่อย่างที่ตนเองต้องการ ก็จะเกิดความ <coughs> ปฏิเสธ จึงพึง กลับให้โทษให้คำให้สิ่งที่มันเป็น ความเป็นอัปมงคลใส่ผู้อื่นและใส่ตัวเอง หลายคนนั้นก็จึงพากันที่จะแนะนำว่าเราคงไม่มีประโยชน์ เราคงไม่สำเร็จ เราคงเสียเวลากับสถานที่และแนวทางที่ไม่ได้มีอะไรที่จะเห็นผลแท้ที่จริงแล้วเราจะอยู่ที่ไหนในโลก ไม่ว่าจะที่สบายที่สุดหรือที่ลำบากที่สุด หากใจเราสบายทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันหมด วันเวลาก็เดินผ่านไป ใครที่มีปัญญา ใครที่มีความรู้ ใครที่มีความเข้าใจ ก็จะบริหารจิตใจของตนเองว่าในเมื่อเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราตั้งใจที่จะมาเข้าสู่ขบวนการของการบำเพ็ญเพียรก็ย่อมเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับและเราจะต้องทำให้เกิดความผาสุกแทนที่จะคิดในทางลบก็จะต้องเป็นการคิดในทางบวกว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าและเป็นสิ่งที่อริยสาวกเขาก็ทำกันแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำกันเพียงลำพังไม่ใช่ว่าเรานั้น <coughs> จะทำพิสดารกว่าชาวบ้านเขาหรือจากที่นอกเหนือคำพระ ทำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าก็ให้สาวกและบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายผู้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรนั้นให้เป็นผู้สำรวมกายสำรวมวาจาและก็สำรวมใจดังนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องสำรวจตัวเองว่าจิตใจเราเล่าร้อนมากมายเกินไปหรือเปล่ามีความห่วงกังวลมีแต่ความวิตกมีการเปรียบเทียบมีแต่ความรู้สึกอึดอัดคับแค้นไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมเข้าใจว่าการที่เรามาบวชนั้นการที่เรามาประพฤติปฏิบัติก็เพื่อที่จะบังคับจิตใจไม่ให้เป็นไปตามกระแสเราจะเป็นผู้ชนะจิตใจและเราจะเป็นผู้ตั้งอยู่บนความถูกต้องและยุติธรรมเราไม่ได้ลำบากอะไรมากมายวันเวลาก็ผ่านไปตามกฎกติกาตามเกณฑ์ของเขาแต่จิตใจเราก็เป็นผู้ที่ <coughs> ทำให้กาลเวลาเนิ่นนานยาวนานเพราะความทุกข์และการจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่พอใจก็จึงทำให้เกิดความยากลำบากถ้าแค่เป็นคนมีปัญญาเป็นคนมีความรู้และคนมีความพอใจและความเข้าใจตามเหตุตามผลก็คิดว่าช่วงหนึ่งของชีวิตก็ไม่ได้ยาวนานนักหนาอีกไม่นานพวกเราก็แก่และก็ตายแล้วเราไม่เคยทำอะไรที่เป็นการฝืนความรู้สึกเราไม่เคยที่จะชนะจิตใจตัวเองในครั้งนี้ก็คือการตั้งใจที่จะต่อสู้ไม่ให้สิ่งต่างๆที่เคยครอบงำเรามาทุกภพทุกชาตินั้นกลายเป็นผู้ชนะผู้ควบคุมเราตลอดเวลาดังนั้นผู้มีปัญญาก็จึงใช้วิธีคิดว่าช่างเป็นบุญช่างเป็นกุศลเหลือเกินอีกไม่นานเราก็จะหมดโอกาสในการบำเพ็ญเพียรแล้วจะไม่มีใครบังคับบัญชาเราอีกแล้วจะไม่มี <coughs> สถานที่และโอกาสใดๆที่จะทำให้เรานั้นจะอยู่ในกฎในกติกาหลายคนนั้นคิดว่าจะเอาตัวรอดคิดว่าเมื่อหมดสาระนะหมดภาระหมดเวลาแล้วจะต้อง <coughs> ไปดำเนินชีวิตและจะหาทางที่จะพัฒนารวมกระทั่งหาทางที่จะบำเพ็ญเพียรนั่นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนคิดแต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะว่ามีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีแต่เรื่องยั่วยุมากมายจนคนบางคนนั้นแทบจะไม่ไหว้พระสวดมนต์แทบจะไม่เคยที่จะไหว้ <coughs> ประพฤติปฏิบัติธรรมหลายปีผ่านไปก็ยังไม่มีโอกาสนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วสำหรับผู้ที่คิดว่าถ้าเรานั้น เป็นอิสระอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ใดก็ตามเราจะตั้งอกตั้งใจทำในที่สุดก็จะเป็นผู้ที่พ่ายแพ้กลายเป็นผู้ที่ขาดสัจจะและกลายเป็นผู้ที่หมดโอกาสนั่นก็แปลว่าผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เคยเป็นมาในอดีตชาติก็จะกลับมาเป็นในชาตินี้หากเราเป็นผู้เข้าใจว่าเวลาที่มีอยู่ในการบำเพ็ญเพียรในการปฏิบัตินี้เป็นเวลาอันมีค่าเราจะไม่มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ในสถานที่หรืออยู่ในบรรยากาศที่เขาส่งเสริมด้วยการที่ให้ทุกคนนั้นตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญเพียรทำแต่คุณงามความดีทำแต่การต่อสู้กับกิเลสทำแต่ <coughs> สิ่งที่ทำให้เกิดความสงบให้เกิดสติและเกิดปัญญาเพราะเราทั้งหลายไม่มีแรงด้วยตามลำพังของตนเองมนุษย์นั้นเป็นผู้มีจิตใจคล้อยตามไม่มีอะไร <coughs> ที่จะชักจูง <coughs> เราได้ง่ายๆนอกจากบรรยากาศและสถานการณ์สิ่งแวดล้อมหลายคนนั้นก็เป็นคนที่อ่อนแอถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในสังคมของคนอ่อนแอก็จะอ่อนแอไปด้วยสังคมของคนสนุกสนานเพลิดเพลินก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยสังคมทั้งหลายก็จะมีอิทธิพลบังคับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงให้ไหลไปตามกระแสเราจะไม่มีวันที่จะต่อสู้ไม่มีวันที่จะฝ่าฝืนไม่มีวันที่จะขัดขืนได้เราก็จึงกลายเป็นผู้ต้องเป็น ผู้ที่ใช้ชีวิตไปตามผู้คนทั้งหลายทั้งปวงซึ่งผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเท่าที่ดูแล้วก็ไม่เห็นมีใครสนใจที่จะเอาตัวเองให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีใครพัฒนาสติและปัญญาไม่มีใครคิดจะต่อสู้กับกิเลสไม่มีใครที่จะยุติความอยากความโลภความโกรธความหลงได้นั่นก็เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ทั่วไปดังนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในสถานแห่งการปฏิบัติธรรมจงระมัดระวังเรานั้นมีศัตรูมากมายศัตรูที่ว่านั้นก็คือกิเลสที่อยู่ในใจเรายังมีปีศาจและมารรวมกระทั่งถึงอิทธิพลมากมายต้องย้อนกลับไปให้รู้ว่าเมื่อเราจะทำความดีเมื่อเราเป็นผู้ปฏิบัตินั้นหมายถึงเราเป็นผู้ประกาศว่าเราจะยุติ <coughs> วงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อเราประกาศเราได้แสดงตัวแสดงตนย่อมมีศัตรูที่จะขัดขวางเราพยามารและปีศาจรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ได้มีความปรารถนาให้เราไปเสวยสุขให้เราพ้นทุกข์เขาก็จะต้องขัดขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งมารนั้นเขาก็จะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากมายบางคนประพฤติปฏิบัติแล้วก็เจ็บนู่นเจ็บนี่ปวดนู่นปวดนี่ไม่ปฏิบัติก็ไม่เจ็บไม่ปวดก็ให้รับรู้ว่า <coughs> ขันธมารนั้นก็มีอยู่ตลอดเวลาสำหรับผู้ที่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรเพื่อทำให้เราลดความเพียรและเป็นผู้ที่ <coughs> ไม่มุ่งมั่นไม่คิดจะต่อสู้หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจ็บมากมายขนาดนี้ความเจ็บนั้นก็เป็นเรื่องปกติความเจ็บนั้นเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นทั้งกรรมของเราเองและรวมกระทั่งถึงวิญญาณที่กำลังทุกข์ทรมานที่อยู่ในตัวเรารวมถึงบรรดามารทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นผู้ขัดขวางพระพุทธเจ้าก็จึงได้เป็นผู้อธิบายว่ามารนั้นก็มี5ชนิดมีตั้งแต่ขันธมารคือความเจ็บความปวดความทุกข์ทรมานตามควรหากเราเป็นผู้ปล่อยวางเป็นผู้เข้าใจเป็นผู้ทำใจให้เป็นกลางเราก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะไม่มีอะไรมั่นคงถาวรจิตใจที่อ่อนแอและหวาดกลัวจะเป็นจิตใจที่ <coughs> บรรดามารทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะได้เป็นผู้มีอำนาจครอบงำเรานั้นจะทำอะไร หากว่าเรามีความกลัวสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นอุปสรรคมากมายรวมกระทั่งถึงกิเลสแห่งความอยากอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากได้นั่นได้นี่ก็จะกลายเป็นผู้ที่เปิดประตูให้กับมารเข้ามาสิงสู่ในตัวเองมารนั้นถึงจะผ่านพ้น <coughs> ถึงจะควบคุมความเจ็บความปวดเราไม่ได้ก็ยังเข้ามาสิงสู่ในจิตใจเราก็แปลว่า สังขารมารสังขารมารก็คือความคิดที่ผุดโผล่ขึ้นมาจะเป็นผู้ขัดขวางเราทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเบื่อหน่ายให้เราท้อแท้ให้เราเป็นคนคิดในทางที่เป็นอกุศลในคิดในทางที่ผิดคิดในทางให้เบื่อให้คิดในทางให้ยุติในการบำเพ็ญเพียรนั่นก็เป็นหน้าที่ของมารที่ก็มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันรวมกระทั่งถึงกิเลสมารกิเลสมารนั้นก็เอาสิ่งที่เราหลงไหลเพลิดเพลินสนุกสนานตั้งแต่การที่เราเกิดมามีแต่ความ <coughs> ปรารถนาเช่นอยากดูอยากฟังอยากดมอยากลิ้มรสอยากสัมผัสอยากที่จะทำให้เกิดความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายและให้ใจนั่นก็แปลว่าจะมาชักชวนจะมาดึงดูดเราให้เรานั้นหวนกลับไป หันกลับไปหาความสุขที่เราทิ้งที่เรา เป็นผู้ประกาศในช่วงปฏิบัติธรรมนี้เราจะไม่ใส่ใจเราจะไม่สนใจเราจะไม่ให้ความสำคัญแต่ในที่สุดการบำเพ็ญเพียรก็จะถูกชักจูงไปให้ระลึกถึงเรื่องราวในอดีตเรื่องราวในปัจจุบันรวมมาถึงวาดฝันในอนาคตให้เราเข้าไปหลงไหลในกามคุณทั้งหลายทั้งปวงที่เราเป็นผู้ติดข้องอยู่นี่ก็เป็นเรื่องของมารที่เรียกว่ากิเลสมารส่วนผู้คนทั้งหลายทั้งปวงบางคนนั้นก็จะเป็นผู้ที่จะต้องเสียชีวิตไปเนื่องจาก <coughs> มัจจุมารนั้นเป็นผู้ที่ไม่ปรารถนาที่จะให้ใครนั้นจะบำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์มัจจุมารนั้นก็จะทำให้ทุกคนนั้นได้มีขาด <coughs> การขาดสติการเผลอไผลการเป็นผู้ประมาทแม้กระทั่งการกินยาผิดการทำการเดินการเหินที่ผิดพลาดหรือการตัดสินใจที่ผิดก็เป็นเรื่องที่พยามารจะส่งกระแสเพื่อให้เรานั้นตัดสินใจผิดและการฆ่าตัวตายหรือการตายจากของเรานั้นก็เป็นเรื่องที่ <coughs> เกิดจากความอ่อนแอขาดสติของเราพยามารก็เป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะทำให้บรรดามนุษย์ผู้ที่จะ บำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์จะได้ยุติจะได้ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมอันสูงสุดนี่ก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสได้สอนรวมกระทั่งถึงบรรดา ปีศาจซึ่งเป็นวิญญาณทั้งหลายปีศาจมารนั้นอย่าได้คิดว่าไม่มีตัวไม่มีตนสามารถแทรกสิงเข้าไปอยู่ในตัวเราในตัวคนข้างๆเราในคนในครอบครัวเราหรือในเพื่อนฝูงของเรามากมายมหาศาลทำให้เราเข้าใจผิดทำให้เราเบื่อหน่ายชักจูงให้เราเสียหายทำให้เราเกิดความไข้เขวทำให้เราเกิดความอ่อนแอรวมกระทั่งถึงความ <coughs> คิดการกระทำที่ผิดพลาดนั่นก็แปลว่าพระยามารที่มีทั้งห้าอย่างพระพุทธเจ้าเป็นคนสาธยายว่ามีขันธมารมี <coughs> สังขารมาร เป็นผู้มีกิเลสมารรวมกระทั่งถึงมัจจุมารและ <coughs> ปีศาจมารเป็นเทพบุตรมารพวกนี้ก็จะเข้าทำลายผู้ทุกคนที่ได้ประพฤติปฏิบัติดังนั้นผู้ใครผู้คนใดก็ตามไม่ตั้งมั่นในการปฏิบัติก็จะกลายเป็นทาสรวมกระทั่งถึงเหล่าบรรดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงที่เคยถูกกระทำมาก็จะเกิดความอาฆาตพยาบาทบางทีก็เครียดแค้นถึงจะเป็นผู้ที่ตกลงยอมแล้ว <coughs> ถึงจะเป็นผู้ที่ เข้าใจแล้วตามสัญญาหากเราเป็นผู้เผลอไผลหากเราเป็นผู้ปล่อยปละละเลยคิดฟุ้งซ่านไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติไม่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรทำตัวให้เสียหายเขาก็ถือว่าเรานั้นเป็นคนผิดสัญญาเมื่อผิดสัญญาเขาก็จะปิดโอกาสบางคนต้องออกจากสถานที่นี้ไปเพราะว่าพระยามารรวมทั้งปีศาจรวมกระทั่งถึง <coughs> เจ้ากรรมนายเวรไม่ปรารถนาให้เราได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดเพราะฉะนั้นศัตรูแท้จริงแล้วก็คือตัวเราที่ขาดสติไม่ต้องไปโทษสิ่งใดอากาศดินฟ้าอาหารการกินที่อยู่ที่พักที่อาศัยหากเราเป็นคนมีความสุขใจพอใจมีความเข้าใจที่ไหนก็อยู่ได้อะไรก็มีแต่ความพอใจและมีแต่ความ <coughs> สุขใจไม่ได้มีอะไรมีอิทธิพลกับบรรดาจิตใจของมนุษย์มีแต่เราเท่านั้นที่เป็นคนอ่อนแอและก็อ้างนู่นอ้างนี่หาเงื่อนไขมากมายที่จะทำให้ตัวเองจะต้องหลุดจะต้องพ้นออกไปจากสถานแห่งการบำเพ็ญเพียรหลายคนนั้น <coughs> ถึงขนาดชักจูงคนอื่นให้ออกให้ไปเพื่อจะทำลายความสำเร็จของคนอื่นนั่นก็เป็นกรรมนั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกมารทั้งหลายเข้าครอบงำเราจะอยู่ที่ไหนถ้าเราป่วยเราก็ป่วยอยู่ดีเพราะเป็นวิบากกรรมเราอยู่ที่ไหนถ้าเราจะตายก็ตายอยู่ดีเราอยู่ที่ไหนถ้าเราจะผ่านพ้นได้เราก็ผ่านพ้นอยู่ดีดังนั้นไม่ใช่เป็นสถานที่ไม่ได้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ได้เป็นเรื่องใดๆมีแต่เรื่องจิตใจของเราและความมุ่งมั่นตั้งใจของเราหากเราตั้งใจทำ ปฏิบัติเหมือนกับภิกษุสงฆ์ผู้เห็นภัยในโทษในการเวียนว่ายตายเกิดเป็นผู้ละวะระวังเป็นผู้สำรวมเป็นผู้ประกาศตัวว่าจะเป็นผู้ <coughs> ดูแลกายเวท <coughs> ดูแลขันธ์ห้าให้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าไม่เป็นไปเพื่อการฟุ้งเฟ้อไม่เป็นไปเพื่อการเสพในอารมณ์ต่างๆผู้นั้นก็จะกลายเป็นสมณะกลายเป็นนักบวชกลายเป็นผู้ระมัดระวังเป็นผู้ไม่ประมาทตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนเราทั้งหลายจงได้จำไว้ว่าเรานั้นจะ <coughs> มีโอกาสบำเพ็ญเพียรไม่มากนักในที่สุดหากเราผ่านพ้นและหมดโอกาสไปเราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นสิ่งที่จะตามเรามาก็คืออุปนิสัยเดิมๆก็คือความโลภความโกรธความหลงจะนำเราไปสู่อบายภูมิเราจะเดือดร้อนแน่นอนเพราะพระพุทธเจ้าเป็นคนยืนยันว่าแน่นอนสำหรับบรรดาผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดจะต้องเกิดจะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องพลัดพรากจะต้องผิดหวังจะต้องตายและจะต้องไปใช้กรรมหากเราทำความผิดพลาดในการที่มาเกิดเป็นคนด้วย <coughs> กายวาจาใจด้วยมีอุปนิสัยแห่งความโลภความโกรธความหลงที่ไปก็คืออบายภูมิดังนั้นความทุกข์ก็รอเราอยู่มีแต่เราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ขวนขวายจะดิ้นรนจะทำให้ยุติลงก็ด้วยความเพียรเราปฏิบัติไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเราปฏิบัติก็เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าก็ทำเป็นตัวอย่างพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอริยสาวกก็ทำทั้งหลายจะอยู่ที่ไหนสถานการณ์เป็นยังไงแต่ถ้าจิตใจมั่นคงถาวรจิตใจเป็นผู้ที่มีความเข้าใจว่าการปฏิบัติก็คือการขัดเกลาความอดกลั้นความอดทนไม่ใช่ปล่อยตัวปล่อยใจไม่ใช่อยากจะเสวยสุขเหมือนกับอยู่ที่บ้านนั่นก็แปลว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเพราะเรา <coughs> ไม่ได้คิดจะต่อสู้กับกิเลสที่ปัญหายิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับบรรดาสรรพสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดก็คือกิเลสในใจของเราเองไม่มีใครเลยไม่ได้อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ภายนอกอยู่แต่ภายในมีแต่คอยยั่วยุ มีแต่คอยชักนำให้เรานั่นเป็นผู้เบื่อหน่ายเป็นผู้รังเกียจเป็นผู้โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเป็นผู้ไม่พอใจเป็นผู้ไม่ <coughs> มีความมั่นคงในจิตใจเป็นผู้อ่อนแอเป็นผู้อ่อนไหวเป็นผู้ที่จะหาเงื่อนไขมากมายนั่นก็แปลว่ากิเลสทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นอยู่ในตัวเราแต่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจเราก็จะเอาแต่สิ่งภายนอกว่าเป็นเหตุคนนั้นทำให้ฉันไม่สบายใจอาหารทำให้ฉันไม่พอใจที่นอนก็ไม่เป็นที่ที่ทำให้ถูกใจต่างๆอากาศดินฟ้าทั้งหลายก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นเกิดความขุ่นข้องหมองใจแท้ที่จริงแล้วเขาก็อยู่กันได้เขาก็ทำกันได้คนอื่นก็มีความผาสุกคนอื่นก็มีความสบายทำไมเราถึงมีความเล่าร้อนทำไมเราถึงมีความทุกข์ยากลำบากทรมานก็เพราะว่าเรามีกิเลสอยู่ในตัวเองแต่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจเราไม่ค้นหาไม่คิดต่อสู้ไม่คิดที่จะปฏิวัติตัวเองว่าทำไม <coughs> เราถึงจะต้องเป็นคนตามใจตัวเองมากมายทำไมเราถึงเป็นคนปรารถนาที่จะหาความสุขใส่ตัวหาความสบายใส่ตัวทั้งที่ สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีความจีรังยั่งยืนถึงเราจะไปเสวยสุขมากมายที่ไหนก็ตามหรืออย่างไรก็ตามในที่สุดสิ่งที่เราได้เสวยสุขก็เป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวในที่สุดสุขนั้นก็จะดับไปหายไปไม่ได้อยู่กับเราถาวรก็จะหวนกลับมาไม่สุขแล้วกลับมาทุกข์อีกนั่นก็เป็นวงจรของ บรรดาสรรพสัตว์และสรรพสิ่งและก็ <coughs> ทุกสิ่ง <coughs> สรรพธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ตั้งอยู่ใน จักรวาลนี้ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีสิ่งใดถาวรมั่นคงเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาในจิตใจก็ต้องถามตัวเองว่าเราไม่พอใจแท้จริงแล้วใครเป็นคนชักนำเรามีแต่กิเลสที่อยู่ในใจเรานั้นคอยยั่วยุคอยที่จะส่งเสริมคอยที่จะผลักดันคอยที่จะเรียกร้องคอยที่จะทำให้เรานั้นคอยตามและเราก็คอยตามมาทุกภพทุกชาติแม้ในชาตินี้เราก็คอยตามโดยที่เราไม่รู้เลยว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยซ่อนอยู่ในใจของเราที่ทำให้เราเป็นคนเบื่อหน่ายที่ทำให้เราเป็นคนท้อถอยที่ทำให้เราเป็นคนสร้างเวรสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้นบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติการบำเพ็ญเพียรของพระพุทธเจ้าแท้ที่จริงแล้วก็คือปฏิบัติที่ใจ เพราะใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ใจเป็นผู้บงการทุกสิ่งทุกอย่างอาการของคำพูดที่ออกมาก็เกิดจากใจที่เป็นคนคิดเป็นคนสั่งการกระทำทางร่างกายที่ออกมาก็เป็นเพราะว่าใจเป็นคนบัญชา ใจนั่นเป็นคนที่บงการทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นจงเข้าไปควบคุมดูแลจิตใจของตนเองเพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นทาสและเป็นผู้หลงเข้าใจผิดว่าสิ่งต่างๆเป็นเหตุเป็น <coughs> ปัจจัยที่ทำให้เราเดือดร้อนทุกข์ทรมานและยุ่งยากลำบากใจ หากเราไม่พิจารณาตามความเป็นจริงเราก็จะหาตัวศัตรูที่แท้จริงไม่เจอศัตรูที่แท้จริงนั้นแอบซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจเราลึกลับซับซ้อนและซ่อนเงื่อนเป็นผู้ที่หลบเลี่ยงได้เก่งมากเราไม่มีวันที่จะจับเขาเจอไม่มีวันจะรู้ความเป็นจริงไม่มีวันที่จะ <coughs> เข้าใจหากเราไม่มีความสงบและไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองพ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเครื่องประดับความรู้เป็นประดับความเข้าใจเพื่อจะได้นำไปใช้ในชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเพื่อจะได้ไม่เป็นผู้หลงทางอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ได้โปรดจะได้ประทานพรปกปักรักษาช่วยเหลือให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเดชอภงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินวิญญาณร้ายโรคระบาดทั้งหลายให้มาลายหายไป ได้ประทานพรให้เกิดความสุขให้มีร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้มีบุญบารมีเป็นผู้มีความสำเร็จในทางโลกหน้าที่การงานในครอบครัวและในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาด้วยโชคลาภและปัจจัยสี่ปรารถนาในความเจริญรุ่งเรืองในทางธรรมก็ขอให้สำเร็จสุขล่วงได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดได้ปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ